สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อ้วน รังสิต อวดความน่ารักน้องซารัง ครบ สอง เดือน เผยข่าวดีเตรียมกลับไทย ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีสำหรับนักแสดงหนุ่มอ้วน รังสิต เพราะตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพ่อลูกหนึ่งแล้ว หลังจากที่ภรรยาสาวอย่างปาร์คฮยอนซอนหรือที่แฟนๆคุ้นชื่อเรียกกันดีว่ามะม่วง ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกอย่างน้องซารัง ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันน้องซารังก็อายุครบ สอง เดือนแล้ว ซึ่งอัปป้ากับออมม่าก็คอยอัปเดตความน่ารักของลูกชาย ให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามผ่านช่องทางออนไลน์กันตลอด ล่าสุดหนุ่มอ้วนก็ได้เผยภาพนับถอยหลังอีก สาม วัน คิดถึงบ้านสุดๆ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยว่า น้องซารังและภรรยามะม่วงจะกลับมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งหนุ่มอ้วนก็ได้ตอบกลับแฟนๆว่ามากันหมดทั้งครอบครัว สาม คนพ่อแม่ลูก นั่นเองล่ะค่ะ